สมัยก่อนการปกครองหรือระบอบการปกครองสมัยเก่าของแต่ละประเทศในอาเซียนก่อนที่จะเปลี่ยนเข้าสู่การปกครองในสมัยปัจจุบันซึ่งทั้ง10ประเทศอาเซียนระบบการปกครองเรียกได้ว่าแตกต่างกันแบบสุดๆงั้นเราไปเริ่มจากประเทศไทย เดิมทีประเทศไทยปกครองโดยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชซึ่งคำนี้มาจากภาษาสันสกฤตทั้งหมด4คำคือสมบูรณ์อาญาสิทธิราชาแปลว่าการปกครองโดยกษัตริย์ที่มีอำนาจและสิทธิอย่างสมบูรณ์ครบถ้วน จนเกิดการปฏิวัติในปีค.ศ. 1932 เปลี่ยนแปลงการปกครองจากสมบูรณาญาสิทธิราชมาเป็นระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขในสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 มาจนถึงปัจจุบัน 2. กัมพูชา ย้อนกลับไปหลังได้รับเอกราชจากฝรั่งเศสการปกครองของกัมพูชาคือราชาอาณาจักรภายใต้กษัตริย์เจ้าสีหนุ ต่อมาปี 1970 เปลี่ยนแปลงเป็นสาธารณรัฐเขมรมีนายพลรอนนอนเป็นประธานาธิบดีของสาธารณรัฐเขมร ปี 1975 เขมรแดงยึดอำนาจมีพลพตคือผู้นำสูงสุดของกัมพูชาประชาธิปไตยระบบคอมมิวนิสต์สุดโต่ง ปี 1979 เวียดนามเข้ามาแทรกแซงกลายเป็นสาธารณรัฐประชาชนกัมพูชาคอมมิวนิสต์โดยมีเปโสวัน จันซีและฮุนเซนเป็นนายกตามลำดับ ปัจจุบันนั้นกัมพูชาคือราชอาณาจักรกัมพูชาระบอบราชาธิปไตยใต้รัฐธรรมนูญเป็นระบบสภาที่มีนายก 3. ลาว หลังจากที่ลาวได้รับเอกราชจากฝรั่งเศสในปี 1953 ฝรั่งเศสคืนอำนาจให้แก่กษัตริย์ลาว ประเทศลาวกลายเป็นราชอาณาจักรลาว ราชาธิปไตยใต้รัฐธรรมนูญ มีพระมหากษัตริย์ มีนายกรัฐมนตรี จนถึงปี 1975 หลังคอมมิวนิสต์ประเทศลาวยึดอำนาจก็ได้เปลี่ยนแปลงระบบการปกครองและชื่อประเทศกลายมาเป็นสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวระบอบคอมมิวนิสต์พรรคเดียว 4. เวียดนาม ก่อนสมัยยุคล่าอาณานิคมอยู่ภายใต้ราชวงศ์จักรพรรดิเหงียนระบอบสมบูรณาญาสิทธิราช ต่อมาถูกฝรั่งเศสปกครองเป็นอาณานิคม หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองประเทศแบ่งออกเป็นฝ่ายเหนือคอมมิวนิสต์ฝ่ายใต้สาธารณรัฐเวียดนาม และแล้วในปี 1975 รวมประเทศเป็นสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามระบอบคอมมิวนิสต์พรรคเดียว 5. พม่า เดิมทีปกครองประเทศโดยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชราชวงศ์คอนบองแต่ต่อมาตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษ จนได้รับเอกราชเมื่อปี 1948 หลังจากนั้นก็ใช้ระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภา ก่อนที่จะถูกรัฐประหารในปี 1962 โดยนายพลเนวินระบอบเผด็จการทหารมาจนถึงปัจจุบันก็ยังคงมีลักษณะทหารครองอำนาจ 6. malaysia เดิมทีเป็นดินแดนสุลต่านท้องถิ่นหลายแห่งหลังจากนั้นก็อยู่ภายใต้อาณานิคมของอังกฤษ เมื่อได้รับเอกราชจากอังกฤษในปี 1957 ก็ใช้ระบบสมพันธรัฐประชาธิปไตยแบบสหพันธรัฐ มีการเลือกพระมหากษัตริย์หมุนเวียนจากสุลต่านในรัฐต่างๆ คนไทยอาจจะงงๆกับระบบนี้ malaysia เป็นสหพันธรัฐรวมกันจาก 13 รัฐบวก 3 ดินแดนสหพันธ์แต่ละรัฐก็มีสุลต่านผู้ปกครองท้องถิ่นของตนซึ่งระบบกษัตริย์หมุนเวียนมีวาระ 5 ปีต่อครั้งสุลต่านทั้ง 9 จะผลัดกันเป็นพระมหากษัตริย์ตามลำดับที่ตกลงอีก 4 รัฐไม่มีสุลต่านก็เลยไม่มีสิทธิ์ขึ้นครองตำแหน่ง ส่วนระบบการบริหารบ้านเมืองคือประชาธิปไตยแบบรัฐสภาราษฎรเลือกตั้งเพื่อเลือกผู้นำมาบริหารประเทศ singapore อยู่ภายใต้อาณานิคมของอังกฤษ ปี 1963 เข้าร่วมกับ malaysia ปี 1965 แยกตัวออกจาก malaysia กลายเป็นสาธารณรัฐประชาธิปไตยแบบรัฐสภา มีประธานาธิบดีและมีนายกรัฐมนตรี indonesia เดิมที่อยู่ภายใต้อาณานิคมของดัชหรือเนเธอร์แลนด์ ต่อมาในปี 1945 ประกาศเอกราชกลายเป็นประชาธิปไตยที่นำโดยซูการโน และปัจจุบันประเทศ indonesia ปกครองโดยระบอบสาธารณรัฐประชาธิปไตยแบบประธานาธิบดี 9. ประเทศบรูไน เดิมทีสุลต่านปกครองแต่เป็นรัฐในอารักขาของอังกฤษ หลังจากได้รับเอกราชจากอังกฤษในปี 1984 บรูไนก็ใช้ระบบการปกครองแบบเดิมคือสมบูรณาญาสิทธิราชภายใต้สุลต่านจนถึงปัจจุบัน ซึ่งสุลต่านพระมหากษัตริย์คือนายกรัฐมนตรี 10. phillipines เดิมทีเป็นอาณานิคมของสเปน ต่อมาอยู่ภายใต้การปกครองของสหรัฐอเมริกา จนถึงปี 1946 หลังจากได้รับเอกราชก็กลายมาเป็นสาธารณรัฐประชาธิปไตยแบบประธานาธิบดี ซึ่งปัจจุบัน phillipines มีประธานาธิบดีคนที่ 17 คือเฟอร์ดินานด์ มาร์กอส จูเนียร์ และนี่ก็คือระบบการปกครองในอาเซียน มีทั้งระบอบราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญ มีทั้งระบอบกษัตริย์หมุนเวียน มีทั้งระบบคอมมิวนิสต์พรรคเดียว มีทั้งระบบสุลต่านสมบูรณาญาสิทธิราช มีทั้งระบบสาธารณรัฐแบบประธานาธิบดี แค่10ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ระบบการปกครองคือแตกต่างกันแบบสิ้นเชิง แต่ทั้ง10ประเทศก็อยู่ด้วยกันอย่างสงบสุข มั้งนะ แล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวเหล่านี้ ขอบคุณทุกคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ ขอบคุณคอมเมนต์สายไวที่เข้ามาให้กำลังใจแอดไว้เสมอ และขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่กด Donate Super Thanks มาให้แอดมีความหมายต่อช่องนี้สุดๆ และเรามาเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ